พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมลูกา บทที่ 9 พันธกิจของอัครทูต 12 คน พระองค์ทรงเรียกสาวก 12 คนมาพร้อมกัน แล้วทรงให้พวกเขามีฤทธิเดชและสิทธิอำนาจเหนือผีทั้งหลาย และรักษาโรคต่างๆให้หายได้ แล้วพระองค์ทรงใช้เขาทั้งหลายไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และรักษาคนป่วยให้หาย พระองค์ทรงสั่งพวกเขาว่า อย่าเอาอะไรไปใช้ตามทาง เช่นไม้เท้า หรือย่าม หรืออาหาร หรือเงิน หรือเสื้อสองตัว และถ้าเข้าไปในบ้านไหน ก็จงอาศัยอยู่ในบ้านนั้น จนกว่าจะจากไป ถ้ามีใครไม่ต้อนรับพวกท่าน เมื่อท่านจะไปจากเมืองนั้น จงสะบัดผงคลีดินออกจากเท้าของท่าน เพื่อเป็นประจักษ์พยานต่อต้านพวกเขา พวกสาวกจึงออกไปตามหมู่บ้าน ประกาศข่าวประเสริฐ และรักษาคนป่วยทุกแห่งหนให้หาย ความสับสนของกษัตริย์เฮโรด เฮโรดเจ้าเมืองได้ยินเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ก็รู้สึกสับสนมาก เพราะบางคนบอกว่า ยอห์นเป็นขึ้นจากตายแล้ว บางคนบอกว่า เอลียามาปรากฏ คนอื่นว่าผู้เผยพระวจนะโบราณกลับเป็นขึ้นมา เฮโรดจึงกล่าวว่า ยอห์นคนนั้นเราตัดศีรษะไปแล้ว แต่คนนี้ที่เราได้ยินเรื่องราวต่างๆเป็นใครกันแน่ แล้วเฮโรดจึงหาโอกาสที่จะพบพระองค์ การทรงเลี้ยงคน 5,000 คน เมื่อบรรดาอัครทูตกลับมาแล้ว พวกเขาทูลพระเยซูถึงสิ่งที่ได้ทำนั้น พระองค์จึงพาเขาออกไปตามลำพัง ใกล้เมืองที่เรียกว่าเบธไซดา แต่เมื่อฝูงชนรู้แล้ว จึงตามพระองค์ไป พระองค์ทรงต้อนรับพวกเขา ตรัสสั่งสอนถึงแผ่นดินของพระเจ้า และทุกคนที่ต้องการหายโรค พระองค์ก็ทรงรักษา เมื่อกำลังจะใกล้ค่ำ สาวก12คนมาทูลพระองค์ว่า ขอส่งฝูงชนไปตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่แถวนี้ เพื่อหาที่พักและอาหาร เพราะที่ที่เราอยู่นี้เป็นที่เปลี่ยว แต่พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านจงเลี้ยงเขาเถิด เขาทูลว่า เราไม่มีอะไรมาก มีแค่ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว นอกเสียจากจะไปหาซื้ออาหารให้ประชาชนทั้งหมดนี้ เพราะมีผู้ชายอยู่ที่นั่นประมาณ 5,000 คน พระองค์จึงสั่งพวกสาวกของพระองค์ว่า จงให้พวกเขานั่งลงเป็นหมู่หมู่ หมู่ละประมาณ50คน สาวกก็ทำตาม คือให้ทุกคนนั่งลง เมื่อพระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนั้นแล้ว ก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ ขอพระพร แล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจกจ่ายฝูงชน พวกเขาก็ได้กินอิ่มกันทุกคน แล้วพวกสาวกยังเก็บเศษอาหารที่เหลือนั้นได้ถึง12ตะกร้า คำประกาศยอมรับของเปโตรเกี่ยวกับพระเยซู ขณะที่พระองค์กำลังอธิษฐานอยู่ตามลำพัง โดยมีสาวกทั้งหลายอยู่ใกล้ๆ พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า คนทั้งหลายพูดกันว่าเราเป็นใคร พวกเขาทูลตอบว่า เป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมา แต่บางคนว่าเป็นเอลียา ส่วนคนอื่นๆก็ว่าเป็นหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะโบราณ ที่กลับเป็นขึ้นมา พระองค์จึงตรัสถามเขาว่า แล้วพวกท่านเองคิดว่าเราเป็นใคร เปโตรทูลตอบว่า เป็นพระคริสต์ของพระเจ้า พระเยซูทรงพยากรณ์ถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนม์ของพระองค์ พระองค์จึงกำชับสั่งพวกเขาไม่ให้บอกใครเรื่องนี้ และตรัสว่า บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์หลายอย่าง พวกผู้ใหญ่ พวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมจารย์จะปฏิเสธท่าน และในที่สุดท่านจะต้องถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่3 พระเจ้าจะทรงให้ท่านเป็นขึ้นมาใหม่ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาทุกคนว่า ถ้าใครต้องการจะติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามา เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา คนนั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ทำลายหรือสูญเสียตัวเองไป ถ้าใครมีความอายเพราะเรา และถ้อยคำของเรา บุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะคนนั้น เมื่อท่านมาด้วยพระรัศมีของท่าน และของพระบิดา และรัศมีของเหล่าทูตสวรรค์บริสุทธิ์ แต่เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า มีบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่ จะยังไม่พบความตาย จนกว่าจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้า